สวัสดีครับจบเกม Survival Craft จะมารีวิวต่อ ที่ไม่ได้แคสคราวที่แล้วก็ ทำอะไรหรือเปล่า ผมไปทำทรัพยากรผมไปหาทรัพยากรไม่ได้ไงมันหนาว เลยใช้โหมดเกทีฟเนี่ย ทำห้องพวกเนี้ย เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดแป๊บ ทำนี่ไม่ได้ใช้จำเป็นนะ ทำไว้เล่นห้องเอาไว้ทำอะไรเล่นๆไม่ได้ทำ แบบจริงจังจะทำอะไร แค่ทำเล่นๆให้ดูสวยพอ ห้องปลูกข้าว เสียงมา เราต้องนอนก่อนนะฮะ โอ้ง่วงนอนว่ะ นอนก่อน คลิปนี้นี่เสกของเยอะนะ ทำห้อง ที่ทำห้องเขาไว้ก็คือแบบทำเรื่อยๆนะฮะ ทำแบบไม่ต้องใช้ไม่ได้ใช้อะไรเลยห้องแค่ทำสวยๆ ไม่ใช้เลยห้องอะ แต่อยากสร้าง ชอบ มันดูเหมือนแบบเป็นบ้านใต้ดินดีอะ แต่จะไม่ใช้ จะนอนอยู่แต่ข้างล่างแล้ว ตัดไม้ ก่อน 15ไม้ไม่ค่อยมี ไม้ที่สวนคือ หนอน ลงมอดได้ไหมวะสำหรับลูกค้าอะ เอาเรื่องเลยเนี่ย อีกแล้ว หมาบ้าเอาเรื่องฮะ อยากฆ่าสักตัว เฮ้ย มองหน้าเรื่องอะ อุ้ยตอนนี้หนาวอะหนาวแล้ว ที่ออกไปข้างนอกไม่ได้ก็เพราะอย่างนี้ เนี่ย เพราะมันหนาวอย่างเงี้ย อุดเท่าไว้แม่งเลย ไม่จำเป็นเลย อุดไว้ไม่ใช้ อีกแล้ว อุดเข้าไว้ไม่ใช้ เหมือนกับเสียง อะไรอยู่ ต้องออกไปตัดไม้อะตอนนี้หมดทรัพยากร ไม่ น้ำหน่อย กินน้ำ โอ้โห หนาวหนาว หนาว จะตายอยู่แล้ว เสื้อไม่ช่วยเลยนะ มันจะเริ่มสร้างบ้านกันใหม่ละ ขนทรัพยากรก่อน ไอห้องกากๆพวกนี้ก็ทิ้งเขาไว้อะ เพราะมันไม่โอ้โห ตืดอาเบะมา ตืด กางเกงหายไปไหนวะเนี่ย กางเกงหายไปไหน อยู่ไหนอยู่ไหนกางเกง กินใบไม้ กินดิน กินแม่งทั้งหมด โอ้โห นั่นไงกางเกง โอ้เบาหนาวแล้วเบาหนาวเบาหนาว เป็นอะไรว่าเบาหนาว เบาหนาวเบาหนาว ไปกันต่อ ไอ้นี่แหละ ไปทำบ้านต่อ จะไปทำบ้านแล้ว มันต้องอยู่ในเขตร้อนเข้าไว้อะ ร้อนนี่ไม่เห็นบ่นเลยแต่แม่งหนาวนี่ แข็งแทบประเด็น ปึ๊บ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  โอ้โห โหเห็นปลาเปียนหญ้าอยู่ข้างๆไม่กล้าไปขุดโคลนตรงนั้นเลย โอ้โห ตัด แล้วก็ตัด ตัด แล้วก็ตัด มันมีขวานขี้เกียจตัด ตัด แม่งแค่นะ คืนนี้ต้องค้างแรมที่บ้านเก่าแหละ จะมืดแล้วอะ ค้างแรมที่ไหนสักคืนนะ โหโห ปิดประตู ต้องอยู่ที่นี่คืนนะ มืดยัง โอเค นอนก่อน EP นี้เราจะมา ตัดไม้น้ำเงินนะ โอ้ตื่น เอ๊ะ ขึ้นสักทีสิ สร้าง หาที่ทำอะไรทำบ้านก่อน วางตรงนี้ก่อน เริ่มหนาวแล้ว โหยังไม่ได้อยู่ในเขตหิมะเลยหนาวไววะโอ้ ไอ้นี่ก็มาจัง ฝนตกอีกแล้ว โอ้ฝนตกยังดีกว่าหิมะตก มาแค่นี้แหละ สร้างบ้านนะเว้ย โอ้ตรงนี้ไม่เหมาะทำอะไรไม่เหมาะ ทิ้ง โอ้ออกก็ไม่ออกไปเนาะ นี่ช่องเก็บของฮะ นี่ช่องเก็บของ ที่ทำไมไม่เหมาะ โอ้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย